สวัสดีครับ Pro Tui Pongchanurach วันนี้จะมาแนะนำวิธีการเล่นลูกสั้นสามแบบนะครับ ที่เราน่าจะได้ใช้บ่อยๆบนกรีนรอบๆกรีนนะครับ ก็จะเล่นท่าทางคล้ายๆกันแต่ว่าผมจะเรียกว่ามันเป็นสต็อก สำหรับเล่นมีสามแบบนะครับแบบที่หนึ่งก็คือ เล่นไม่ใช้ข้อ แบบที่สองใช้ข้อครึ่งหนึ่ง และแบบที่สามใช้ข้อทั้งขึ้นและลงนะครับ ลักษณะการบินของลูกก็จะแตกต่างกันไป พุ่งลอยระดับกลางลอยระดับสูง การตกก็จะเปลี่ยนกันนะครับจากพุ่งก็วิ่งหน่อยปานกลางก็วิ่งนิดนึง โด่งก็ตกนุ่มแล้วก็ตกหยุดเลยนะครับ ท่า setup เหมือนกันเพียงแต่ว่าวิธีการขยับเนี่ยเราจะใช้เป็นระบบสาม step ง่ายๆนะครับก็เริ่มจากท่าที่หนึ่งนะครับ คือเอาลูกไว้ตรงอะส้นเท้าซ้าย นะครับเปิดซ้ายออกนิด จดเนี่ยไม่ต้องให้มือไปข้างหน้าอย่างนี้ พยายามให้มันเป็นเส้นตรง นะ แบบที่หนึ่งเราจะดันมือไปข้างหน้าเล็กน้อยแค่นี้ เสร็จแล้วเนี่ย เราจะหมุนไหล่ แล้วก็หันตัวตามนะครับ ขึ้น ลงแล้วก็หันออกด้านซ้าย ไม่ใช้ข้อเลยนะครับ อันนี้จะได้ลูกพุ่ง แล้วก็ แบบที่สองนะครับ จะเป็นการพับข้อมือขึ้น หมุนแล้วก็หันตัวตาม นะครับ พับข้อมือขึ้นก่อน ปล่อยแล้วก็หันตัวตาม สาม ใช้ข้อนะ พับ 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 ทั้งสามอย่างเนี่ยนะครับเวลาเรา downswing ไปแล้วเนี่ย เราต้องกะ การหันของตัว นะ หันตามเบาๆหันเพื่ออะไร นะเราไม่ได้หันเพื่อให้มันเกิดแรงแต่เราต้องการหันเพื่อ ให้ไม้เนี่ย มันแกว่งไปแล้วนิ่งสังเกตลองดูตรงหน้าไม้นี่นะครับถ้าดูจากด้านหลังเนี่ยถ้าผมไม่หมุนเลยนะ แกว่ง ปึ๊บ ปึ๊บ หน้าไม้มันจะปิดนะครับถ้าดูจาก ตรงกลางมันจะ มันจะทำให้เกิด การเบี่ยงเบนทิศทางได้ง่าย ตัว พอเราหันสะดือ ไม้จะนิ่ง การหันตัวตามจะทำให้ทิศทาง นะครับ อ่ะเรามาดูแบบที่หนึ่งก่อน ไม่ใช้ข้อ set up เสร็จแล้วดันมือไปทางซ้ายเล็กน้อย หมุน ลงและหัน ครับลูกจะพุ่งแล้วก็วิ่งหน่อย แบบที่สองนะครับ พับข้อมือตอนลงไม่ปล่อย นะ พับ หันตาม แบบที่สาม พับข้อมือทั้งสองด้านนะครับ แบบที่หนึ่งใหม่นะครับ ไม่ใช้ข้อ แบบที่สอง แล้วก็แบบที่สาม ครับ ทำเป็นสามแบบนี้เล่นได้ทุกกรีนเล่นได้ทุกสนามนะครับเซฟได้ทุกช็อต แค่นี้ก็เหลือแหล่แล้วครับลองไปทำดู